สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนนะคะเนาะ วันนี้ป้าดาจะพามาแกง หน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง หน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะพี่น้อง ป้าดาไปเก็บเห็ดเผาะได้มานะคะเนาะ แกงแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำยานางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แกงออเจาะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะนะพี่น้อง แซ่บๆจ้า น้ำยานางข้นๆเนาะค่ะเนาะ ตั้งเตาเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง มืดจักหน่อยนะคะพี่น้อง กับเบียร์กับพริกเขาตำไว้นะคะเนาะ เฮ็ดเขาตะเช้าตะดึกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนข้าวเบียร์เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนะ ใส่เห็ดเผาะลงไปเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดเผาะอ่อนๆนะคะเนาะ เห็ดเผาะหนัง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะหนังค่ะพี่น้อง แซ่บๆนะจ้า ป้าดาไปเก็บเห็ดเผาะมาเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผาะหนังนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสักพักค่อยมาปรุงนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ เห็ดสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะพี่น้อง เขาตะเดือดขวดค่ะพี่น้อง หอมๆค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดเผาะหนังอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะ เด้อ กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะหนังนำป้าดาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ สุดยอด สุดยอด ผงนัวลงไปนะคะ พี่น้อง ข้าวเบือยังบ่ติดหม้อนะคะเนาะ แซ่บ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะ โดนกินเทื่อนึงนะคะเนาะ หมดจักหน่อยนะคะพี่น้อง แล้วขอไปเด็กคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสักพักเนาะ ค่อยๆ สับผักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ให้ข้าวเบือติดหม้อนะคะพี่น้อง จ้า แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง มาเด้อ กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนำป้าดาจ้า ช่วงนี้ป้าดาบ่ค่อยได้ว่างเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งฆ่างัวทั้งหว่านข้าวหว่านน้ำเนาะค่ะเนาะ มื้อบ่มีเวลาฮอดจับโทรศัพท์พุ้นนะคะพี่น้อง ป้าดาว่างก็สิได้ไปยามเพื่อนๆ อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ ไปสาจักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง ยามลงไฮ่ลงนาเนาะค่ะเนาะ เมื่อยเมื่อยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ จ้า เห็ดเผาะอ่อนๆ เนาะค่ะพี่น้อง ยำแตกเปาะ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  ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องป้าดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าดาตลอดนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่บ่ถิ่มกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป้าดาว่างป้าดาก็สิไปเยี่ยมทุกบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็กำลังยากๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ไปเบิ่งคลิปเบิ่งหยัง เบิ่งย้อนหลังให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สิสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาใส่หอมเนาะค่ะพี่น้อง ผักขากับใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ ผักอีตูดี ผักอีตูดี แซ่บๆ เนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะหนังนะคะพี่น้อง หอมหอมหอม แซ่บๆจ้า มาคนละถ้วยสองถ้วยพี่น้อง คลิปนี้ป้าดาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า แซ่บๆจ้าพี่น้อง เห็ดเผาะหนังเนาะค่ะเนาะ ไป ตักไปกินเลย เรียบร้อยแล้ว